สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับเนาะ พ้อกับช่องสามเซียนหนองเบ็นนะครับ นี่ก็มายามเบ็ดเผือกหรือเป็นลาวนะครับเนาะ กระเป๋าเซียนเบิร์ดคือเก่า นี่ครับ ปลาตัวแรกของมาแล้วนะครับเนาะ นะครับ เป็นปลาตองกายนะครับเนาะ แต่ว่าอาจได้กินตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ตายแล้วนะครับเนาะ อันนี้ก็เวลาประมาณเกือบ 7 โมงเช้านะครับเนาะ อากาศครึ้มๆ นี่ครับ ปลาตัวแรก เดี๋ยวมาติดตามกันต่อครับ ครับเนาะ ปลาตัวที่สองมาแล้วนะครับเนาะ ลุ้นกันว่าเป็นปลาหยัง เอาอย่างน้อยนะครับเนาะ เพราะว่ามาคนเดียว ปลาตองกายนะครับเนาะ ตองกาย เอายากครับ เพราะว่าคนเดียวนะครับเนาะ มื้อนี้อาหารก็บ่ได้มานำ ตักปลากันนะครับเนาะ ใส่ 3 กิโลนะครับเนาะ ตัวที่สองนะครับ นะครับเนาะตัวที่สาม ตัวที่สาม เป็น ปลาชะโดกัดนะครับเนาะ น่าจะกินตั้งแต่เมื่อคืน ปลาชะโดกัด เหลือครึ่งเดียวนะครับ กินเบ็ดตอนกลางคืน อยู่ หนองเบ็นนี่ ปลาชะโดหายนะครับเนาะ ใส่3 กิโล นี่นะครับ เหลือเคิงโต ครับเดี๋ยวมาติดตามกันต่อ นะครับเนาะ ปลาตัวที่สี่กับ ลุ้นกันครับเป็นปลา ตองกายหรือเป็น ปลายังนะครับเนาะ เดี๋ยว เอาบัวออกครับจักหน่อยนะครับ ท่านเห็นตัวปลานะครับ ไก่เก่าแล้วครับ ตักปลาก่อนเนาะครับเนาะ นะครับ มาเรียบร้อยแล้ว ปลาตัวที่สี่ ปลาตองกายนะครับเนาะ ใส่3 กิโล เดี๋ยวมาติดตามกันต่อครับ นี่นะครับเนาะ ผลงานของเช้านี้ ปลาตองกายสี่ตัวเนาะครับเนาะ อันนี้เป็นปลากระสงเนาะครับเนาะ ตัวหนึ่ง สำหรับผลงานเบ็ดเผือกหรือเป็นลาวนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับเนาะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ขอบคุณครับ